เหลือเวลาอีกเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับหัวใจวัวนี้จะทำให้ใครต้องกลับบ้าน เร่งเลยครับ
ครับเชฟ
สิบนาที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 
หรืออบในนี้ดีวะ
มันมีปัญหาตลอดเวลา
เบลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเชฟ
คุณยังไม่ได้อบพายคุณเลย ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ
กำลังจะเข้าอบแล้ว
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบนาทีค่ะ ถ้าไม่ทันแผนสองคือหนูจะทอชมันค่ะ
เหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะครับ
ค่ะเชฟ
แก้ปัญหานะครับ
ค่ะเชฟ
คือดูเวลาแล้วก็แบบไม่ถึงสิบนาทีในการที่จะทำให้หน้ามันบดมันกรอบเวลาผ่านไปแบบเร็วมากคือรีบยัดลงเตาอบ
อุ้ย
ทุกคนครับเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นจัดจานได้แล้วครับ
ครับเชฟ
จานนี้ทำให้มันเป็นจานที่มันยกระดับตัวมันเองได้แล้วก็ชูรสชาติของมันด้วย
ไฟอ่อนๆขวัญ เดี๋ยวแตก
สามสิบวินาทีสุดท้ายตรวจความเรียบร้อยของจานค่ะ
ครับเชฟ
ค่ะเชฟ
ก็ค่อนข้างมั่นใจนะเพียงแต่ว่ารสชาติได้มาตรฐานของ MasterChef หรือเปล่า
จานนี้ทำให้เราเข้ารอบเพราะว่าเราคิดเราวางแผนมาอย่างดี
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลายกมือ
เบลค่ะ
เรารู้สึกเราทำเต็มที่กับจานแล้วรู้สึกว่าจานของเบลอ่ะก็สร้างสรรค์นะรสชาติมันก็โอเคแล้วเราก็รู้สึกว่าวัตถุดิบอ่ะมันไม่คาวเลย
เบลอธิบายหน่อยครับว่าจานหัวใจวัวจานนี้คืออะไรครับ
เบลทำมาเป็น shepherd's pie นะคะไส้ข้างล่างอะค่ะเอาเป็นหัวใจวัวไปตุ๋นกับไวน์แดงแล้วก็ใส่เครื่องเทศนะคะเสร็จแล้วก็เอามาสับเป็นชิ้นๆนะคะมาผัดกับแครอท celery ต้นกระเทียมข้างบนเป็นมันบดแล้วก็ทานคู่กับซอสแครอทมัสตาร์ดของดองที่เป็นบีทรูทเบลเอาไปหมักกับ white wine vinegar นะคะมีใส่มะแขว่นด้วยแล้วก็ปรุงรสให้ออกเปรี้ยวหวานค่ะ
จานนี้เบลเอาหัวใจวัวไปดัดแปลงเป็นลักษณะพายของอังกฤษ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านี่คือ steak and kidney pie พายที่เอาเส้งจี้กับตัวสเต็กเนื้อแล้วทำแบบเดียวกันคุณเปลี่ยนจากตัวเส้งจี้มาเป็นหัวใจวัว ผลที่ได้ อร่อยมากครับ คุณเอาไปตุ๋นในเครื่องเทศก่อนด้วย นั่นคือวิธีการที่ถูกต้อง
ค่ะ
สำคัญที่สุดคุณมีตัดเปรี้ยวด้วยของดองที่อยู่ด้านนอก มีสามรสเลย มีเปรี้ยวมีเค็ม มีหวานนิดๆ ถือว่าเป็นพายหัวใจบัวสไตล์อังกฤษดัดแปลงที่เยี่ยมยอดมากครับ
ขอบคุณค่ะ
หัวใจฟูเลยค่ะ
เชื่อว่าเบลรู้จักการจัดการโดยการที่นำไปผัดพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันยังรู้ว่าเป็นหัวใจวัวไม่คาว เชื่อว่าจานนี้สมบูรณ์แบบมากครับ
เราทำได้ว่ะ ไม่เคยกินหัวใจวัวมาก่อน เราเราก็ทำมันได้อะก็ happy นะที่ที่แบบเราทำมันออกมาได้เลย
Haley Konya, H group.